สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับ คลิปนี้เชื่อมโยงไปที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเดียวนะครับ ส่วนทีมอื่นๆเดี๋ยวมาอัปเดตกันเพิ่มเติมคลิปถัดไปนะครับ มากันที่เรื่องแรกครับ ก็รายงานกันออกมาจากหลายสื่อในอังกฤษเลยนะครับ ทั้งพวก Daily Mail Telegraph นะฮะสื่อชั้นนำเนี่ยก็ได้มีการรายงานออกมานะครับว่าท็อตแนมสเปอร์ครับแสดงความสนใจในตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์แนวรับกัปตันทีมของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งนักเตะเนี่ยก็มีความสนใจย้ายออกจากแมนยูด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อหาโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอนั่นเองนะครับโดยที่สเปอร์เนี่ยก็ได้มีการเจรจาแล้วก็สอบถามเบื้องต้นกับทางสโมสรแมนยูไปแล้วนะฮะว่าราคาเม็ดเงินค่าตัวเท่าไหร่นักเตะมีความสนใจย้ายออกหรือเปล่านะครับก็รอติดตามกันในเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของแม็กไวร์อีกหนึ่งรายครับที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมนั่นก็คือดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับซึ่งตามรายงานจากโรมาโนมีการระบุออกมาครับว่าตอนนี้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยกำลังพิจารณาทางเลือกเรื่องของการย้ายทีมเพื่อหาโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอนั่นเองนะครับนักเตะรักสโมสรแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเอริกเทนฮากครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องเลือกเกี่ยวกับโอกาสการลงสนามมากกว่าซึ่งทางออกก็น่าจะเป็นการย้ายทีมแต่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ยังไม่ทราบครับมีการเล่นข่าวก็สิบกันออกมาก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นอาแจกอดีตต้นสังกัดของเจ้าตัวก็ได้ขณะเดียวกันครับแมนยูเนี่ยได้ลุ้นขึ้นมาแบบเรื่อยๆครับเกี่ยวกับการคว้าตัวคิมมินแจนะฮะตามรายงานล่าสุดก็คือตอนนี้นะครับทางคิมมินแจมีการเริ่มเก็บข้าวของภายในบ้านแล้วนะครับเพื่อเตรียมย้ายไปร่วมทีมแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแต่เบื้องต้นก่อนที่จะย้ายไปแมนยูเนี่ยคิมมินแจต้องกลับไปที่เกาหลีใต้ก่อนเพื่อเข้ากรมนะครับแล้วก็เข้ารับราชการทหารตามกฎหมายก่อนที่จะมีการเปิดตัวกับทางแมนยูอย่างเป็นทางการนะครับตามข้อมูลจากสื่ออย่างเอลมาติโนครับสื่อท้องถิ่นของฝั่งอิตาลีนั่นเองนะครับเรื่องของเกี่ยวกับเม็ดเงินค่าเหนื่อยที่มินแจจะรับกับทางแมนยูเนี่ยมีการเล่นข่าวลือกันออกมาครับว่าน่าจะอยู่ประมาณ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้ประมาณ 90,000 จนถึง 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับแมนยูก็ยื่นให้เยอะมากๆครับเยอะกว่าฝั่งของนาโปลีอย่างชัดเจนรวมไปถึงค่าฉีกสัญญาแมนยูก็ยอมจ่ายแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเช่นเดียวกันเมื่อถึงกำหนดการจ่ายค่าฉีกสัญญานะครับเพราะฉะนั้นดีลดังกล่าวเนี่ยทิศทางมาที่แมนยูค่อนข้างสูงมากๆตามรายงานจากสื่ออิตาลีนะครับในตอนนี้ส่วนดาวรุ่งที่กำลังมีข่าวกับแมนยูครับตามรายงานจากเดลี่เมลนั่นก็คือไบรอันกุนเตเรสนะครับกองกลางของชิคาโกไฟร์นะครับเป็นมิดฟิลด์วัย19 ปีมีการระบุว่าแมนยูเนี่ยกำลังให้ความสนใจแล้วก็เตรียมดำเนินการในช่วงซัมเมอร์นี้แมนยูต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งในพื้นที่แดนกลางเพิ่มขึ้นนะครับโดยที่ต้องการนักเตะตัวท็อปแล้วก็นักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลในรายของกูเตเรสเนี่ยถือว่าอยู่ในลิสต์รายชื่อนักเตะที่ซื้อเข้ามาแล้วก็พัฒนาต่อไปหรือเป็นพวกแบบบรรดาดาวรุ่งนั่นเองเนื่องจากว่า ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางของแมนยูส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะที่เป็นตัวจริงนะค่าเฉลี่ยเรื่องของอายุเนี่ยมันก็เยอะนะครับคาเซมิโร่เอริกเซนเนี่ย30 แล้วนะครับบรูโน่ก็อายุเริ่มที่จะเยอะขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่แมนยูจะสนใจมิดฟิลด์ดาวรุ่งอายุน้อยที่ต่ำกว่า 20 ปีอย่างไบรอัน กูเตเลสนะฮะเอาจริงเอาจังไหมก็ต้องรอติดตามกันอีกรอบหนึ่งนั่นแหละนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วก็ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับนอกจากแมนยูจะสนใจเดียโก้คอสตาแล้วก็เดวิดลายาแล้วเนี่ยนะครับแมนยูยังมองถึงการคว้าตัวในรายของยาซินโบโน่ผู้รักษาประตูตัวเก่งของเซบียาเช่นเดียวกันโบโน่เนี่ยเคยเป็นข่าวกับแมนยูมาก่อนหน้านั้นแล้วตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วก็ช่วงมกราคมนะครับแต่ว่าการดำเนินการเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรคืบหน้านะครับจนมาถึงในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอนาคตของเดวิดกาเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนไงเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ส่วนหนึ่งแล้วก็ความต้องการที่เอริกเทนฮากต้องการผู้รักษาประตูที่มีความมั่นคงกว่านี้ซึ่งทางยาซินโบโน่เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในหนึ่งลิสต์รายชื่อที่เทนฮากต้องการร่วมกับทางรายาแล้วก็เดียโก้คอสตาที่มีข่าวออกมาแบบต่อเนื่องนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนที่มันอื่นนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันในช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับก็รอการอัปเดตแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยก่อนนะครับเดี๋ยวเอามาให้รับฟังกันนะครับโอเคครับลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ